พอแล้วมุดแตะดินเลย ตะเกาะกะลานั่น ตะเกาะห้อยอะไรนี่หรอ อะไรเรื่องงับตะเบอร์ตัวสิ
อืม ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรามา มาหาหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อร่างร่างยักษ์ หนุ่มหล่อสีตันนะครับ หนุ่มหล่อสีตัน อาบน้ำสวยแท้วันนี้จะไปทางไหนครับนี่
ว่าจะไปบ้านศาลาครับมวย
อื ม
จะไป จะไปบ้านน้องน้ำโชค
จะไปเยี่ยมน้องบ้านน้องน้ำโชค
ครับผมจะไปเยี่ยมน้องน้ำโชค
อืม เอ๊ะทำไมปีนี้รู้สึกว่าอ้วนแท้
อ้วนครับอ้วนแรงด้วยครับ
อ้วนมากเลยเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย
ครับ อ้วนจริงๆครับ แม่แม่ เอฟ ซี เรียนดีครับ
โอ้ อ้วนมากเลยนะนี่ ดูดูดูครับ ดูสีผิว
ถอยหน่อยถอย ถอยเออถอย เอา
ไม่ใช่จะจะย้อยเหรอ
โอ้ขมับก็ตึงๆอยู่ครับ
เหมือนจะย้อยหรือเปล่านี่ พี่แป๊บซี่นี่
เอามา
ก็เป็นช้างที่มีผิวพรรณดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ สุดยอดผิวพรรณเลยนะครับ ก็ไม่น่า มี เอฟ ซี เยอะหรอกนี่พี่แป๊บซี่นี่
คุณสู้ไหม
หล่อมากเลยนะครับนี่หล่อ
คุณครับคุณสู้ดิ
เยอะดูครับดูครับ
บน ลุง โอ้หน้าเขาออกเร็วอยู่นี่
ออกเร็วครับ
มีรอยออก
ครับออกเร็วแล้วก็ตัวอ้วนด้วย
อ้วนเลยครับ
ผมว่าผมว่าช่างตอนนี้น่าจะสี่ตันหนึ่งร้อยแล้วมั้งนี่
สี่ตันกว่าๆนี่ครับหนึ่งร้อยได้อยู่
เนาะ
เขาเขาอ้วนอ้วน
อ้วนอ้วนอ้วนกว่าเดิม
เขาอ้วนกว่าเดิมเยอะเลย
อ้วนกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแม่แม่ครับ
ลุง อ้ำลุง
อ้วนกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนี่ แน่นอนแน่นอน นี้มอง มีเลมองแล้วเนี่ย ไม่ต้องเลมองผมนะครับนี่เลมองสาวๆนู่น
มองเพื่อน มองสาว
มีสาวๆอยู่เดินในถนนนะครับ
นี่ก็เลยเลยมองนะครับ
นู่นสาวๆอยู่นู่นครับ ก็เลยมีสายตา สายตาบ่งบอกเลยนะว่าเจ้าชู้นี่แป๊บซี่นี่ เนาะ
ไหนเชิดเชิดแบบช้างศึกโอ้ช้างช้างอินเดียหน่อยสิดู ยกอ๋อตามหัวลงปะมา มา มาปะ ปะปะปะเออปะเออ เอายกหัวสูง สูง สูงอีก ยกหัวสูง
อ๋อ
สูงเอาช้างอินเดียสูงเอายกหัวไอ้ สูงเออเออ
<laughs>
เอามา
แต่อินเดียนี่เชิดได้เป็นชั่วโมงครับ
เออจะได้เป็นชั่วโมงครับเขาฝึกมาดีนะครับ
ใช่ครับของเราก็เรื่อยๆแหละ
เออเราไม่ได้ขนาดฝึกอย่างนั้นนะครับเดินมา
อ๋อ
แบบนี้ ถอย เล่นมวยกำลัง เล่นไง
ก็
เล่นเอาเอา
ถือว่า
เอา
ถือว่ามีของฝากแล้วกันนะ
นะครับ
ของฝากของฝากเอาไว้ใส่ตัดหญ้าเด้อควันคัน
ครับใส่ไว้ใส่เที่ยวนะครับมามามา ซีมา
ไว้ใส่ตัดหญ้าครับผม
นี่ครับเล่นมวยอยากได้นะครับมาเป็นมา มานี่ เดี๋ยวจะโชว์เดี๋ยวจะโชว์ให้แม่ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะใส่ไปบ้านน้องนำโชคเลยนะครับนี่
เดี๋ยวเขาอยากได้นะใส่ไปนู่นแล้วมีคนก็อยากได้ไหม นี่
กวยอาเจียงครับ
ครับผม ก็ถือว่าเอาไว้ใส่ตัดหญ้าให้พี่แป๊บซี่แล้วกัน
น่ารัก ใส่ออกงานนะครับไม่ได้ใส่ตัดหญ้าครับ
ครับผม
เออเสื้อสวยๆครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณนะคร
ขอับคุณครับผมขอบคุณครับพี่แป๊บซี่สวัสดีครับมาเร็ว
บ อ้าวแป๊บซี่
ครับ
สวัสดีน้อยสวยๆขับด้วยตามหัวลง เสียงดัง
เออครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีหลังฝนตกนะครับ ดูครับ ฝนตกเชอะแฉะ ไม่แฉะครับ ลงพี่หนุ่ม สวัสดีครับคุณตาเกต
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไปทางไหนนี่
ไปหาพี่โก้ครับ
พี่โก้ออกแรงไหม
แรงฮะ
และพี่หนุ่มดิ
พี่หนุ่มไม่ออก โอ้ขอบคุณมากครับผม ได้เสื้อใส่แล้วครับ จะช่วยผมได้เสื้อใส่แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันเปื้อน มองตัวตู่รุ่น แล้วฝนตก
ไหน
ควานไม้ไปอยู่ไหน
โอ้ผมหลบจน ฟ้าร้องจน
รถอะไรเนี่ยมันมานั่งอยู่ในมานั่งอยู่ตรงนี้กับ กับตาทุยนี่โอ้
ฟ้าร้องแรงเนาะ
อืมฟ้าร้องดังไป
อู้น่ากลัวมากเลยนะครับ เสียงดังสนั่นเลย พี่หนุ่มเป็นไงครับช่วงนี้พี่หนุ่ม
ที่นุ่มเขาก็สบายสบายนั่นแหละเหมือนเก่านั่นแหละ
อืม
บางวันก็ลองมั่งไม่ลอง
ก็วันนี้เรามาเยี่ยมครับหลังฝนตกเมื่อกี้ ฝนตกประมาณ เกือบสามสิบนาทีได้อยู่เนาะ
โอ้
ได้
ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนั่นบ่
ครับได้อยู่นะครับนี่สามสิบนาที
พี่หนุ่มก็พี่หนุ่มกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่พี่โก้
แต่พี่โก้ พี่โก้ก็ช่วงนี้เป็นไง
โก้ พี่โก้เนี่ยขับไปหลายๆคนนี่
ฮึ
ชักจะแปลกนะ
คุณตา เขามาบวมเลยนี่
เออ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
มีแต่ตัวมันเลยนะ นี่ลองทุกสิ่ง
ก็
ตูน
โอ้คุณคุณชายน้อยยังจะตกมันนะนี่คุณตา
ไม่รู้เขาตกเดือนไหนนี่ตายังไม่รู้เลย
เหมือนมากเลยนี่
แต่มันอ้วนนะ
โอ้โหโหโหจะตกมันจริงๆเลยนี่
แต่มันจะตก
ถอย
โอ้ย
เนาะ อีพี่ชายน้อยนี่ ทำไมเขาเขาเขามาบวมไม่แรงมากเลย
มาไอ้โป้ฟังเลย
เออเขามาบวมมากเลยนะครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ดูครับ เอฟ ซี ขมับดูขมับบวมนะเออ <laughs> คุณตาเนี่ยเลี้ยงช้างสุดยอดจริงๆเลยคุณตาเนี่ย
อ้วนทุกตัวเลย
อ้วนทุกตัวจะตกมันทุกตัว
ลำบากทุกตัว
ไม่เอานะพี่ชายน้อยนะอย่าทำอย่างนี้นะ
เออ
ดูครับดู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 
ว่าอะไรนะ
ถ้าเต้นใส่ผมผมก็วิ่งหนีแค่นั้นแหละ นอกตามไม่สู้แล้ว
โอ้ทำไมล่ะ
สู้ทำไม ต่างคนต่างอยู่ครับ
อย่างนี้เลย
วิ่งหนีอย่างเดียวแหละเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้พี่โก้ก่อนเดี๋ยวเอายามาไว้ใกล้ๆก่อน พี่โก้ระยะนี้คูดขี้ไม่ค่อยได้สะอาดเลยพัน พันไม้เอ้ย
โอ้ยกวาดเท่าที่กวาดได้เลยคุณตาเขาตกมันเนาะ
เอาน้ำให้เขากินก่อน
กวาดเท่าที่กวาดได้เลยไม่ต้องกวาดเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
กวาดกวาดระวังระวัง
เออ
ยึกยักไม่ได้เลย
ดู ดูครับ เออดูโพงครับ เอฟ ซี เออ ดู โพงตึงตาเหลือกเลยครับตาเหลือก นี่ครับนี่เออ
โอ้ น้ำมันจะไหลบ่ไฟดับ ไฟดับน้ำไม่ไหลหรอก
อืม
ไหมตาทุย ฮะ อ้วกชัดไอ้ดิง ฮะ ไปรับนายหนึ่งล้อ
ก็ ก็ถือว่าวันนี้ดีหน่อยครับฝนตกนะครับ ฝั่งทางโน้นเป็นไงบ้างครับ เอฟ ซี ครับฝนตกเหมือนทางนี้ไหมครับ เสียงลมทั้งฝนทั้งลม ทั้งฟ้าร้อง
โอ้ทั้งฟ้าลงฟ้าร้องเต็มเลย
อู้
รุน เดิน ไป ไปเร็ว ไป เอา
ดูครับ ดูครับ นี่ก็อย่างนี้นี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่
ไม่ค่อยดีเนาะพูดไปแล้ว
อืม
เบนดี
ดูครับ
ไปตลอดเลยฮะ มันไปได้กี่เอ้า
ดูโพงครับ เอฟ ซี โพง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 ตึง โพงตึงเลยนะครับ <laughs> ก็ ก็ดีหน่อย มี มียืนเป็นเพื่อนคุณตาหน่อยวันนี้
น้ำก็ไม่มีให้กินเลยน้ำไม่ไหล
โอ้ ถ้าผมเดินไปทางนี้เขาจะหันหาผม ผมรู้แล้วผมหันตรงข้ามดีกว่า นี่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 ผมเดินอยู่ทางนี้ดีกว่าเออ ให้เขามองผมให้สนใจคุณตาเนาะคุณตา นี่อยู่นี่ดีกว่าครับ
เขาจะสนใจควานหมายแล้ว
เออให้สนใจผมแหละ
เขาจะสนใจตา
ไปสนใจตาเลยสนใจผมนี่แหละ
นู่นสนใจนู่น
ครับผมหันมานี่เลย หันมา ถ้ากระโดดใส่ผมก็เหมือนกระโดดใส่ เอฟ ซี แหละเนาะ <laughs> เอฟ ซี ดูอยู่เหมือนกันนี่ ไม่โดดหรอกดูแล้วนี่ นิ่งอยู่ครับ ก็ออกแรงเหมือนกันนะครับพี่โก้นี่ครับแต่ว่า
แต่ว่าโดนฝนไม่เห็นออก
โดนฝนโดนฝนไม่ไม่ไม่เห็นครับเพราะว่าแกเล่นโคลนนะครับ
แต่เล่นดิน
ก็ ก็ดีดี ดีมากเลยที่ได้ฝนเนาะคุณตา
ครับดีดีดี
ครับผมดีมากเลย
วันนี้ไม่มีน้ำให้กินนะพี่โก้น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลเดี๋ยวก็
เดี๋ยว
ไฟมาก่อนเดี๋ยวก็ไหลแล้วไฟมาก็ไหลครับผม
เดี๋ยวจะไฟมาเดี๋ยวจะมาเปิดให้กิน
ครับผม
ตอนนี้เก็บไอ้นี่ก่อน
เก็บมูลไปก่อน
เออกินร้อย
ครับผม <laughs> จ้องนี่จาไม่กระพริบนะจ้องนี่เออ ดูครับยืนจ้องนี่ อู้ไหลแรงเหมือนกันเนาะ เนาะคุณตาเนาะ
เออลองแล้วไม่หลอกบ่
ฮะ
เพื่อลองลึกกันบ่
เออออกลึงด้วยนะครับ เอฟ ซี ออกทางลึงออกทางขมับ
อืมสมัครไม่กันเนาะ อืม
ดูครับ
ในเงานายต่างกูกูเหรอ พอหัวบืนฮะเราไปช่วยเสื้อนั่นเองเนาะ นั่นนอนพ่อเนาะ
ครับผม ก็วันนี้เอาความหล่อของพี่หนุ่มสุรินทร์ พี่โก้แล้วก็พี่คำน้อยมาฝาก เอฟ ซี นะครับ แล้วก็พี่แป๊บซี่ด้วย ผมไปถ่ายแป๊บซี่มาเมื่อกี้ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ